สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ของงวดวันที่ 22 เดือน 12 2565 นะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นสูตร 1 เม็ดเดียว สูตรนี้นะคะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่มารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์แล้วก็ทุกๆการติดตามด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามานะคะ ยังไม่ได้กดติดตามน้องแอดก็ฝากด้วยนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ พี่ๆเพื่อที่จะได้รับ แนวทางใหม่ๆนะคะ เวลาที่ทางช่องลงแนวทางให้นะคะ สำหรับเมื่อวานนี้ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ท่านใดจับไปเป็นแนวทางเนาะเมื่อวานนี้น้องแอดให้ไปนะคะ ให้วิ่งรูดที่2นะคะ เมื่อวานนี้ สำหรับตัวเด่นนะคะ มาทั้ง2ตัวเลยนะคะ ทั้ง2แล้วก็6นะคะ ท่านใดนำไปรูดไปวิ่งไม่ผิดหวังนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ ก็แนวทางที่เข้านะคะ รูดวิ่งเมื่อวานนี้นะคะ สำหรับ2เมื่อวานนี้นะคะ ก็มาในรอบเฉพาะกิจนะคะ29นะคะพี่ๆ29นะคะ มาในตัวที่น้องแอดเน้นให้แล้วก็ตรงๆด้วยนะคะ29มาในรอบเฉพาะกิจนะคะ เมื่อวานนี้ แล้วก็ ตารางนะคะ สรุปตารางไปด้วยเนาะตารางก็เข้า29นะคะ พี่ๆเมื่อวานนี้ให้เด่นไป2ตัวนะคะ2กับ6ตารางเข้า29นะคะ ในรอบเฉพาะกิจแล้วก็ล่างรอบเฉพาะกิจนะคะ58 58นี่ก็มาในตารางเหมือนกันนะคะพี่ๆรอบเฉพาะกิจเข้า3ตัวตรงนะคะ929เนาะแล้วก็เข้าเลขล่างนะคะ58ไปด้วยนะคะ รอบพิเศษนะคะ865ตัวเด่นนะคะ6มานะคะ65 65นี้ก็เข้าตารางเหมือนกันนะคะพี่ๆเข้า3ตัวตรงนะคะ865นะคะโอ้โหตารางนี่ปังมากๆนะคะ อย่าลืมจับไปเป็นแนวทางนะคะ เข้า3ตัวตรงนะคะ รอบพิเศษตาราง แล้วก็ รอบปกตินะคะ ปกติ562นะคะ ถ้าใครนำ6ไปรูดวิ่งนี่ก็มา2มา3หน่วยนะคะพี่ๆ เข้า62ตารางเข้า3ตัวตรงอีกแล้วนะคะพี่ๆ562นะคะโอ้โหตารางแตกกระจายเลยนะคะ เข้า3ตัวตรง3 2 3รอบแล้วนะคะพี่ๆแล้วก็64นะคะ64นี่ก็มาในตารางเหมือนกันนะคะ64โอ้โหตารางปังมากๆเลยนะคะ ท่านใดจับตารางไปเป็นแนวทางยินดีด้วยนะคะ รอบ VIP 697นะคะ697แล้วก็00นะคะ รอบ VIP นี้หลุดไปนะคะ แล้วก็รอบปกติเนาะน้องแอดลืมบอกนะคะ เข้า 26 นะคะ 26 นี่มาในสายรูดวิ่งนะคะ สรุปแล้วเมื่อวานนี้ใครรูดวิ่ง 2 ก็เข้าในรอบเฉพาะกิจ 29 แล้วก็เข้าปกติ 62 นะคะพี่ๆตารางแตกกระจายเลยนะคะ อย่าลืมจับตารางไปเป็นแนวทางนะคะ ตารางนี้เข้า 3 ตัวตรง 929 แล้วก็เข้า 2 ตัว 58 เข้า 3 ตัวตรงรอบพิเศษ 865 นะคะ แล้วก็เข้ารอบปกติ 3 ตัวตรง 562 เข้าเลขล่างนะคะ 62 64 นะคะพี่ๆก็ยินดีด้วยนะคะ อย่าลืมจับตารางไปเป็นแนวทางนะคะ ถ้าท่านใดชื่นชอบเมื่อวานนี้ปังมากๆเนาะเดี๋ยวมารับชมวันนี้ต่อนะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ วันนี้นะคะน้องแอดให้เด่นไปที่นะคะ เด่นไปที่ 7 นะคะ 7 วันนี้ให้เด่นไปที่ 7 นะคะ 7 แล้วก็ 9 นะคะพี่ๆวิ่งรูดเม็ดเดียวที่ 7 นะคะ วันนี้ ถ้าพี่ๆสมาชิกท่านใดชื่นชอบตรงตัวที่น้องแอดวิ่งรูดให้ก็ตามได้นะคะ แต่ถ้าไม่ชอบ 7 ก็เอา 9 ไปพิจารณาได้นะคะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ เหมือนเมื่อวานเนาะขอให้มาเด้งๆนะคะ พี่ๆขออภัยด้วยนะคะ เขียนผิด 75 76 77 นะคะ แล้วก็ 78 79 นะคะ ตารางก็จะมี 7 มี 9 มี 6 แล้วก็มี 0 มี 4 นะคะ มี 8 นะคะ พี่ๆ ตารางในวันนี้เนาะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะในวันนี้นะคะก็จะเป็น 72 76 70 78 แล้วก็ 79 นะคะ ท่านใดชอบก็อย่าลืมนำไปรูดไปวิ่งนะคะ อย่าลืมจับตารางไปเป็นแนวทางด้วยนะคะ ตารางก็เด่นที่ 7 กับ 9 นะคะ วันนี้ก็ขอให้เด้งๆเหมือนเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้ตารางแตกกระจายเลยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ